ท่านผู้ชมครับร่วมจัดรายการกับผมและกุ๊กนะครับวันนี้ยังไม่ใช่เสื้อนะครับเพราะเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณศิลปินเวลามีศิลปินจากต่างชาติมาประเทศไทย
ค่ะ
ก็มักจะให้เกียรติกับช่องสามนะครับเดินทางแวะมาแนะนำตัวทักทายสวัสดีกัน เมื่อวานนี้เป็นกลุ่มศิลปินบอยแบนด์จากเกาหลีชื่อวง UNIQ นะฮะหรือ UNIQ มาเมืองไทยเพื่อจะจัดแฟนมิทติ้งเป็นครั้งแรก เมื่อวานนี้เรามีตลาดนัดดาราด้วยนะครับก็ปรากฏว่ามาเจอกับแฟนๆของ UNIQ หรือ UNIQ ที่ว่านี้
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าแหมคนเลยเยอะเลยตอนเข้ามา
คึกคักเลยนะคะ
นี่เป็นศิลปินในสังกัด วาย เอส Entertainment นะครับเพิ่งจะเดบิวต์เป็นศิลปินมีผลงานมาได้เดือนที่หก ไม่น่าเชื่อ
มีแฟนๆเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
มีแฟนมารอรับแล้วสามารถที่จะจัดแฟนมิทติ้งในประเทศไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้มาแนะนำตัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะแต่ละคนก็น่ารักนะครับนี่เป็นวงที่รวมเอาศิลปิน สองสัญชาตินะฮะ เกาหลีซะสองคนจีนอีกสามคน
อ่า
การจะมารวมตัวกันของศิลปิน UNIQ ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะเขาใช้เวลาฝึกซ้อมกันห้าปี
ค่ะ
นี่
โอ
มาโชว์ตัวกั้น
ถึงออกมาไม่นานถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้
เสียดายเมื่อวานนี้กุ๊กไม่ได้มา
เสียดาย <laughs> อย่างนี้คราวหลังพี่โทรตามได้เลยนะคะ
อ่ะไปฟังเสียงกันสักหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ตอนเดี๋ยวดูเขาโชว์ตัวสักนิดก่อน
โอ้โห พลิ้ว
你不在，当我最需要爱，你却不在。Oh yeah。
Oh yeah. Oh yeah.
สวัสดีครับผมครับ U N I UNIQ ผมชื่อเหล่าจินจิน성주
ผมชื่ออีโบ
ผมชื่อ罗文汉 봄라군
ผมเป็น พอชาย อบอุ่นโจอีเชน
ผมชื่อโลมา 승현 老妈 승현
내일이 팬미팅인데 정말 너무 기대되고요. 와주시는 여- 여러분들께 실망시켜드리지 않을 테니까 기대 많이 해주시고
앞으로 이제 컴백 준비하고 있어서 이제 컴백해서 나올 곡들 이제 많이 기대해 주셨으면 좋겠고요. 기대 실망시키지 않게 많이 연습하고 노력할 테니까 앞으로도 많은 사랑 부탁드립니다. 감사합니다. 감사합니다. 유니콘 사랑합니다.
ไม่น่าเชื่อไหมกุ๊ก
ค่ะ
พี่สามารถนั่งคุยได้ครึ่งค่อนชั่วโมง
<laughs> ทั้งจีนทั้งเกาหลีมาด้วยกัน
มีล่ามสองคนล่ามจีนคนล่ามเกาหลีคนนะฮะ ไม่น่าเชื่อพี่สามารถคุยได้ครึ่งค่อนมันวัยเดียวกันน่ะ
ถ้าไม่มีธุระอะไรสงสัยได้คุยกันอีกนานอ่ะใช่ไหม
นี่หมายถึงหัวใจนะ
<laughs>
นี่ ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติทางช่องสามนะครับเวลามีศิลปินต่างชาติมาก็มักจะแวะเวียนมา
ค่ะ
ที่ช่องสามของเรา
มาแล้วพวกเราก็สดชื่นใช่ไหมคะ
นั่นแหละฮะ